ขยับตัวก่อน เอ้ย ฟังเพลงสักหน่อย ระบายอารมณ์ความเครียด เพลงนี้โคตรมันว่ะ เพลงนี้ประกอบในดิสนีย์ จำไม่ได้ มีผู้หญิงแต่งตัวลูกเสือ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ถามเอาเองก็แล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่เวลาฟังเพลงนะ เฮ้ย โอเค เค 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 แหม มั่ว ขำมันมาใหญ่ๆ เฮ้ย ปรับให้มันตัวตลก
Yeah.
มันบอกว่า โอ้ เจ้านี่ดีก็ต้องมาแย่ มันบอกว่าแย่ แย่ แย่ เพราะมันแย่มาก อันเดิมไปแล้วกัน โอ้ เยี่ยมดี Parkour Playground กัน เป็นด่านที่โคตรจะ legendary legendary ไอ้ควาย มันเล่นเท่ากับกูซะอีก เฮ้ย คนส่วนใหญ่ตรงนู้นนี่ เอ๊ะ ยิงโดยไม่ต้องเล็ง กำลังเล็ง กำลังเล็งไปที่ตัวมันอยู่ เฮ้ย ไม่เฮ้ย มันมาทำไมวะ เออ แพ้ก็ช่างมัน ไอ้สัตว์ เจอแบบนี้ปะล่ะ เออ แล้วมึงควรด่ามัน แต่เป็นคนแม่ง dislike เยอะ มันต้องพูดให้มันดีๆ มันพูดมั่วซั่ว ขวาดีซ้ายร้าย ขวาร้ายซ้ายดี อะไรนี่ อันนี้สำเนียงคนใต้ อะไรนี่ตรงนู้นนี่ เฮ้ย อะไรของมึงวะ มึงนี่มึงกล้าได้ยังไงฮะ กล้าเกมขากันเหรอ เอา ยิงกูทำไมฮะ แม่มึงไม่สั่งสอนหรือไง เอ้ย พูดไปเอ้ยลืมไปแล้วอ่ะ9 คิว9 คิวไม่ใช่คนนะ มี8 คนเองอะ ไอ้ด่านเนี่ย มันจะแย่งตำแหน่งกับเราแหละ มันอยู่สักหน่อย double kill แหง เออ ตาซ้ายกระตุก กระตุกจิต เอ๊ะเดี๋ยวทำไมอ่านมา4 นาทีอ่ะอยากอีกแล้วเหรอโอ้ผมขอข้ามก่อนก็มาไม่กวนตีนที่บิลลี่บิลลี่เลยเอาสตูดิโอซินกะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปต่อเฮ้ย จี กระจอก กระจอก เออ ต่อไปเล่นแจ็คสตรีทแจ็คสตรีทอาจจะหนักนะ เพราะมันไกล มันหนักมาก แบบที่โคตรกัดหนักที่สุดในโลกจะกับฟอร์ดไหม มากันเยอะ มันกำลังไปอู่ฮั่น มันกำลังไปประเทศจีนนะพื้นที่เสี่ยงขนาดนี้ คนเยอะมากโอ้โหเยอะขนาดนี้เราก็ติดโควิดแน่นอนเลยเกมไม่ใช่ชีวิตจริง เฮ้ย โอ้เอากูได้ตรงนี้เฉย โอ้ ลืมไปแล้วไง ลืมไปว่ากูโหดกูโหนิดหน่อยว่ากูกาก ขนาดมีคนเข้ามากวนตีน นี่มันตาย มึงนี่มาจะมาทำไม มีคนยิงที่หลังกันเหรอ ต้องเล็งดีๆ ถ้าไม่อยากตาย รู้แล้วเรามาใช้ เพราะเป็นฝีมือ เอาเฮ้ย เออสมน้ำหน้า เฮ้ย ยัดหาเลยเฮ้ย ไอ้นั่นนี่ Bastard I am so โอกุสตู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 ดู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  ไอ้โน่นอีกแล้วไอ้ชินุเนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่นไป มันก็ใช่นะชื่อนี้มันเป็นชื่อจังหวัดของญี่ปุ่น เฮ้ย ไอ้มัชเมลโล่เฮ้ยกลับไปที่กองไฟไปเฮ้ย นั่นมันมุกชัดๆมุกดูที่วอเฮ้ย มึงนี่มึงกล้าจริงมันเล่นทางนี้ ระการะกา โอ้ยมาโถยจิโน่นี่ ชอบมากวนเราเวลาเล่น เขาน่าจะอยากยิงด้วย ที่หางมันดีกว่า เออไม่เป็น อยู่ดีๆก็ไม่รีโหลดช้าโอ้ยไอ้ปืนหน้าโง่เอ้ยกูเครียด อุตส่าห์ระบายความร้อน อุตส่าห์ระบายอารมณ์แล้ว ทีหลังเลิกยิงกูสักทีกูไม่ใช่เพื่อนเล่น เฮ้ยเผลอพูดไปตั้งร้อย วันหลังต้องพูดในห้อง ในหาดพูด มันยิงเฮ้อ เอ๊ะอะไรนี่ มาทำไมฮะ กล้ามากวนฉันงั้นเหรอ เวลาฉันจะยิงอย่ามายุ่ง เออมันเป็นแค่เกมไม่ใช่ชีวิตจริง กลัวสว่าน backflip เฮ้ยไอหัวไวกิ้ง เจอนักปลา มันจะแย่งตำแหน่งแล้ว โอ้ นี่หน้ามัดเบโล ยิงมาเป็นแถวเลยเลื่อนขั้น เฮ้ยไม่ว่าจะอยู่บนหัวปี้ เออยิงใส่ตัวเอง ให้มันรู้บ้างว่าอย่ามายุ่ง ยิงในทางที่ไม่ดีเผลอไปยิงใส่เราจนตาย คนละเขาจะทำอะไร เฮ้ย มันมาได้ยังไงโอ้ย ไม่ก็โจให้กูดูไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ก็โจให้กูส่องไหมเนี่ยโอ้โห เผลอไปชมวิว อะไร ขอใช้มือตบเลย คนไม่อยู่เฮ้ย น่าจะตายแล้วมั้ง <laughs> กูเก็บ ตายจากสาเหตุยิงปืนหัวปีใส่ตัวเฮ้ยดีแล้วช่วยกันเลย ไอ้เหี้ยนี่โว้ยมันโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่แหละชอบมันกวนตีนกูกูจะเครียดกูจะปาตาย มันชอบกวนตีน งานการก็ไม่ทำ บ้านต่างประเทศ บ้านมันอยู่ฝรั่งเศส เฮ้ย อะไรของมึง มึงยิงกูได้ยังไงฮะ หาเรื่อง มันอาจจะรีโหลดยากนะ เฮ้ยไอ้ควายไปควายของมึงอีกทีนะโอ้ อย่าด่าผมนะครับ เพราะว่าผมอะ แก่แล้วมึงยังไม่แก่มึงอายุ11ปีอยู่ ไอ้คนข้างหลังนี่ มึงชอบมายิงกูมึงมาทำไมฮะไอ้ลุงตู่ ยิงขามาเฉย ลุงตู่ พูดได้นะ แต่ ประที่มียอยักษ์อะเขาพูดไม่ได้จะท่องบิ ไอ้กูยังพูดไม่จบเลยต่อบาต่อคำกูเฉย ปีพ่อแม่ไม่สั่งสอน จน เนี่ย เดี๋ยวบ้านกูบ้านกลางนะ มีโน้ตบุ๊กก็ด้วย เนี่ย ตาย ตายห่า กำลังตาย นี่หัวมันเป็นโรคจนตายตายง่ายว่าทำไมฮะที่ปืนปากกานี่ไม่มีประโยชน์กับกูเลย ไปทำไมบ้านรวย คนเขาจะเครียด multiplayer หนักกว่า Free Fire ก็อีก เราลองไปเล่น Free Fire แล้วมันก็ตาย แต่มันก็ต้องฝึก เราไปส่องมองดีกว่าเหรอ โอเค เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทำไมฮะ มันบาป เออ ทีหลังอ่ะ มึงมาทำไม มึงมาทำเหี้ยอะไร ไอ้ชินุ กูจะยิง ไอ้ควายเอ้ย กูก็ชนะอยู่ดีดิ เฮ้ย ดีแล้ว ยิงกูเถอะ ฆ่ากูเถอะ กูยอมแล้ว ยังไงกูก็ชนะสองรอบ เพราะกูเป็นมืออาชีพ แต่กูโง่ แต่ยังไงก็ได้ ชนะ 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 กูไม่เคยกากที่สาว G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  เลยนะ G สามตัว ไม่ใช่ G สี่ตัว ท่านผู้ชมอาจจะสับสนกับมัน สับสนเหรอ สับสนและ ภาษาของมันวะ น่าจะเป็นภาษาลุงตู่มั้ง แมปสุดท้าย แมปสุดท้าย เมืองกากจาก Call of Duty อะไร ผมมาจากไหน เฮ้ย โอ้ no กูก็จะแพ้ พ่ายแพ้ไปอย่างต่อเนื่อง น่าจะมีคนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เนี่ย กูไม่อยากแพ้ เอ้ย มันก็ตกมา มันมีคนมาเล่น เอ้ย มีคนอยู่ข้างหลัง น่าจะไม่อยู่ข้างหลังมั้ง เฮ้ย เออ ตายไปซะ ไอ้ควายเอ้ย โอ้ย เป็นควายเป็นของอะไร มันกระตุก โอ้ย กูเครียด มันน่ารำคาญ จะไปไหนฮะ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อย่างนั้นเอาอ้อมชวนชื่อเลย คำพูดพวกนี้ ไอ้ฝรั่งเข่งทอด ไม่ กระสุนหาย มัน reload reload ยาวมาก จนจะแพ้ เพราะปืนกูปัญญาอ่อนมาก มันมีคนปัญญาอ่อนมันเล่นด้วย ข้างหลังกูนี่แหละ ไปทำไมบ้านรวย คนใจยิ่งกูจะเครียดกูจนป้าตายอยู่แล้วไม่รู้ บ้านเมืองเขาไม่มีอีก มึงโยนใส่กูทำไมฮะ มึงโยนใส่ไอ้หัวกระตักยังไง โอ้ยกูต้องมีปัญญายิง ขนาดแต่โง่ แต่มันก็โง่ เออ ตอนนี้กูชนะแล้ว มันเป็นคนยุติการเล่น เฮ้ โยนระเบิดก่อนแล้วยิง มันคือวิธีไง ถ้าคุณอยากจะชนะ Yes yes sorry congratulations Amarin1703 นี่แต่เด็กดูทำไมต้องดูด เพราะมันขี้แตกไงล่ะ ส้มไง นี่ฮะปัสสาวะ กูมันนี่ควรเตะชิบหายมันเป็นเกมดูทีวอ กูชอบกวนตีนไง กูหาไง